ดินหมักนะ มีไนโตรเจนนะเพื่อนๆใครไม่เคยทำลองทำดูนะ ถ้าดินเราดีปุ๋ยเคมีก็ไม่จำเป็นนะเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ เรามันจะมาผสมดินหมักกันนะเพื่อนๆนะ ต้องผสมอยู่บ่อยๆผสมเรื่อยๆนะเพื่อนๆเพราะว่าที่ผสมไปก็ใช้หมดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมกันนะ ไม่ยากนะเพื่อนๆ เราก็ต้องใช้ดิน ถุงใบนี้เปื่อยเลย หนักด้วยอันนี้ น่าจะดินเยอะอันนี้ ดินหมักนะดินหมักนะเพื่อนๆ อันนี้ดินจะเยอะหน่อยหนักนิดนึง แดดร่มลมตกนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าครึ้มๆ เรามาดูวิธีหมักกันนะเพื่อนๆนะไม่ยากนะ เอา3ถุงเลย เพราะว่า ตอนนี้ใช้ดินหมักบ่อย มากๆไม่หมักก็ได้นะเพื่อนๆแต่หมักจะดีกว่านะ ผักจะงามกว่า อันนี้จะร่วนหน่อย มีหินด้วย มันจะมืดแล้วเพื่อนๆไม่รู้ว่าแสงเป็นยังไงบ้างนะ ต้นอะไรไม่รู้นี่ ไม่ยากนะเพื่อนๆดินหมักนะทำไปหลายครั้งแล้วนะ ส่วนผสมก็มี หลักๆก็มีอยู่2อย่าง ที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือลำละเอียดหรือลำอ่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ กากน้ำตาลกับน้ำ ถ้าไม่มีน้ำปลาหมักก็ไม่ต้องนะแต่น้ำกับกากน้ำตาลต้องมีนะแต่ว่าของเรามีน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆเราก็ใส่นี่ลงไปลำ มองเห็นไหมครับลำนี้สำคัญนะ ต้องมีนะ ลำมีไนโตรเจน น้ำปลาหมักก็มีไนโตรเจน แล้วหมักให้มันเกิดราขาว ถามว่าใส่เยอะไหมใช้กะเอาไม่มีอะไรตายตัวนะเพื่อนนี่ดินก็ประมาณ นี่แค่นี้เกินครึ่งนิดนึง นะก็โรยลงไป ลำเนี่ยส่วนสำคัญ ลำเจ้านี้ซื้อมาในราคา20 บาทเพื่อนๆ บางเจ้า35โอ้โหเขาขายไม่ขายราคาไม่เท่ากันก็ไม่รู้ ไม่แพงเราก็ใช้เยอะหน่อย นี่นะ เราก็ กากน้ำตาล ว่าจะคนสักทีหนึ่งก่อนไม่ต้องคนดีกว่าราดเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่า น้ำปลาหมักเราไปถึงไหน นี่นะน้ำปลาหมักแล้วเพื่อนๆนะดูนะมองเห็นไหมครับ เดินอยู่หรือเปล่านะ เสียงก็ไม่รู้เป็นไงเห็นนะเพื่อนๆนะ โอเคนะ ฝนก็ทำท่าจะตกจะมืดด้วย น้ำปลาหมักก็ประมาณ แค่นี้ ไม่เยอะเท่าไหร่ เราก็ใส่กากน้ำตาลไปนะเพื่อนๆนี่ เตรียมไว้พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวไม่พร้อมมันจะกินเวลาไป ก็เทไม่มีอะไรเฮ้ย 1 2 3เนี่ยประมาณสัก3แก้วกาแฟเพื่อนๆไม่เท่าไหร่นะ เราก็ใส่ให้เขาเกิดความหวานนะ3แก้วกาแฟ แล้วก็คน ซื้อเยอะๆจะถูกกว่านะเพื่อนๆรอบนี้ถ้าไปซื้อนะ ถ้าคืนถังก็จะเหลือประมาณ260เขาจะคืนให้เรา40 บาท ตอนนั้นซื้อมา300นิดๆน่ะ300ต้นๆน่ะ นี่นะ ก็คน ถ้าไม่มีน้ำปลาหมัก ก็น้ำเปล่านะ แต่น้ำเปล่าต้องมีนะเพื่อนๆเพื่อผสมกับกากน้ำตาลนะ มองเห็นไหมครับ แค่นี้ก็พอถ้าเดี๋ยวไม่พอเราก็เติมน้ำเปล่าเอา หรือจะเติมน้ำปลาหมักเอาก็ได้ ถ้าไม่มีน้ำปลาหมักก็น้ำเปล่า นะ ถ้าดินเราดีนะเราหมักไว้ดีนะปุ๋ยเคมีก็ไม่จำเป็นนะเพื่อนๆเราก็ใช้ดินของเรานี่แหละอุ้ยหมด นี่นะ มีกบด้วยดูสิมาจากไหนอ้าวไป สงสัยอยู่ในดินตั้งนานแล้วมั้งดีไม่โดนกบไป เราก็คนนะเพื่อนๆ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็จะเติมลงไปแต่กากน้ำตาลไม่น่าจะต้องแล้วนะ ดูแล้วไม่น่าจะพอ เพราะดินข้างล่างจะแห้งมากๆ ดินหมักนะ มีไนโตรเจนนะเพื่อนๆใครไม่เคยทำลองทำดูนะ แล้วจะรู้ผักจะโตเร็วมากๆ ใกล้จะมืดแล้วเพื่อนๆต้องขอโทษทีนะ ถ้าภาพ กับเสียงมัน ไม่คมชัดไม่สว่าง มันมีเวลาช่วงนี้จริงๆ น้ำน่าจะไม่พอดูแหละเพราะดินเขาแห้งมากแต่ถ้าดินเปียกมาก เราก็อย่าใส่น้ำมาก ให้เกิดความชื้นเท่านั้นเองถ้าแฉะไม่ได้แฉะเดี๋ยวเน่า นะ เดี๋ยวคนกลับอีกรอบเดี๋ยวเติมน้ำแล้วคนอีกรอบนึง ใส่ลำอีกสักหน่อยดีกว่า ใส่ลำเยอะๆแล้วมัน มั่นใจกว่าใส่น้อยนะเพื่อนๆ เอาสาย <laughs> มั่วเลยรองเท้านี่ก็มีแง่มีเหลี่ยมด้วยนะเกี่ยวสายอีก เดี๋ยวใส่ลำอีกหน่อยนะเพื่อนๆชอบใส่ลำเยอะๆมันจะได้มั่นใจว่ามัน มั่นใจกว่าใส่น้อย <laughs> ถ้าเราซื้อถูกเราก็จะใส่เยอะหน่อยนะเพื่อนๆ แล้วก็ กากน้ำตาลน้ำปลาหมักเอาอีก ดูแล้วน่าจะไม่พอ ความชื้นน่าจะไม่พอ เดี๋ยวผมจะไป เพิ่มน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆนะแป๊บหนึ่งนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆเลยน้ำปลาหมักไม่พอ เที่ยวนี้น่าจะพอนะ ถ้ามัน นี่น้ำปลาหมักอย่างเดียวนะ ถ้ามันมืดมองไม่เห็นก็ขอโทษเลยนะเพื่อนๆนะเรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ย ใส่รอบนี้ก็น่าจะพอเลยทีเดียวก็ประมาณ สัก7 ลิตรได้มั้งเพื่อนๆ รอบนี้คนทีเดียวพอละ จะมืดแล้วด้วยเดี๋ยวเสียงไม่ ภาพมันจะไม่ค่อยดีเพื่อนๆ พอแดดหมดปุ๊บ หายร้อนปุ๊บ ตะวันก็ไม่มีแสงนะหมดละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆในอีกสัก 2-3 วันนะ วันนี้วันที่ 15 เดือน 6 67 นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคนกลับอีกทีน่าจะพอละ เพราะดูแล้วความชื้นน่าจะได้แล้วล่ะ มั่นใจแล้วว่าใส่ลำเยอะๆแล้วมันโอเคแล้ว เดี๋ยวมาเปิดกันนะ ดูแล้วน่าจะพอ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะใกล้ไปหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆนะขอโทษทีนะ บางที ทำคลิปคนเดียว ไม่มีใครบอกว่าจะรู้เรื่องว่าไม่ดีก็จบไปแล้ว การ ถ่ายคลิปถ่ายให้ดูก็จะจบไปแล้ว ต้องทำบ่อยๆนะเพื่อนๆนะ ทำไปใช้ไปช่วงนี้ใช้เยอะ จะไปปลูกอย่างอื่นด้วย หนึ่งวันได้กินน้ำปลาหมักมาเลย พอแล้วเพื่อนๆ หมักให้มันร่วน ผักจะชอบมาก หมักแล้วก็ มาปลูกผักผสมปุ๋ยลงไป ราดด้วยน้ำปลาหมักนะ งามจนแบบ ไม่น่าเชื่อมหัศจรรย์จริงน้ำปลาหมักกับปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็ดินหมัก ดูผักบุ้งกันแล้วกันเพื่อนๆ อุ้ยร้อน เมื่อกี้เด็ดไปกำมือหนึ่ง เอาไปทำสุกี้ อย่าลืมนะเพื่อนๆดินหมักนะ ถ้าดินเราดีนะปุ๋ยเคมีก็ไม่จำเป็น ใช้ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักแค่นั้นเอง งามมากๆเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อบางคนอาจจะยังไม่เห็นว่ามันงามขนาดไหนนะ อุ้ยร้อน เดี๋ยวเพื่อนๆดูสักต้นนะ อุ้ย โอ้นี่ ยาวขนาดนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ นี่ดูความยาว เกือบจะทุกต้นแล้วนะเป็นแบบนี้ ดินหมักนะเพื่อนๆนะผักโตไวนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะเอาผ้าใบคลุม อย่าลืมนะเพื่อนๆใครเคยลองทำหรือยังเล่าให้ฟังหน่อยนะทำแล้วเป็นยังไงมันดีจริงอย่างที่ผมพูดไหมดินหมักผักโตไวนะเพื่อนๆนะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ ถ้าเราทำพวกอินทรีย์เนี่ยร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะผักเราทำเอง ผลิตเองนะร่างกายก็จะแข็งแรงนะเพื่อนๆนะ ลองทำดูนะถ้าเพื่อนๆดูอย่างเดียวไม่ได้ทำก็ไม่รู้นะมันดีจริงหรือเปล่าขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม